สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ขอนอกเรื่องสักหน่อยนะ จะพาเพื่อนๆนะคะไปท่องเที่ยว กับ บัตรเครดิตกสิกรไทยกัน เพื่อนๆคนใดที่ยังไม่มีบัตรเครดิตนะปูเป้แนะนำบัตรเครดิตตัวหนึ่งที่ปูเป้ใช้อยู่และจะได้สิทธิประโยชน์มากมาย นั่นก็คือบัตรเครดิตกสิกรแบบ Platinum นะคะ ใครที่สามารถมีบัตรชนิดนี้ได้หรือน่าเหรอ ก็คือพนักงานเงินเดือนประจำนะที่มีเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนนะคะ และก็ ผ่านทดลองงานมาแล้วอายุงาน 6 เดือน ถึงจะสมัครบัตรได้นะ แล้วก็วงเงินของบัตรของเขาว่าก็ได้ประมาณ 1.5 เท่าของเงินเดือนที่ได้รับนะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการเพิ่มวงเงินก็สามารถโทรไป ที่ call center ให้เพิ่มวงเงินได้นะ อย่างเพื่อนๆได้เงินวงเงิน 30,000 แต่อยากได้ ซื้อสินค้าตัวหนึ่งที่เงินวงเงินประมาณ 40,000 เพื่อนๆโทรไปที่ call center แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆจะต้อง ใช้บัตรเครดิตนั้น6 เดือนขึ้นไปแล้วนะ เพื่อนๆถึงจะขอเพิ่มวงเงินได้ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆต้องการเพิ่มวงเงินถาวรก็ถ้าใช้บัตรธนาคารกสิกร Platinum ไปสัก1 ปีเพื่อนๆก็ขอเพิ่มวงเงินได้ โดยใช้ สลิปเงินเดือนแล้วก็บัตรประชาชนของเรานะ ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ ไม่สามารถทำผ่านแอปพลิเคชัน หรือโทรเข้า call center ได้นะ เพื่อนๆจะต้องไปติดต่อธนาคารนะคะ แล้วก็วิธีการสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่เพื่อนๆนั้นเครดิตบูโรเพื่อนๆต้องไม่ติดนะ แล้วก็ประวัติการชำระหนี้ของเพื่อนๆก็จ่ายตรงเวลา วิธีการสมัครของปูเป้ที่ปูเป้สมัครก็คือสมัครผ่านช่องทางแอปพลิเคชันนะ หรือเพื่อนๆอาจจะสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ แล้วก็รอทางเจ้าหน้าที่ ธนาคารกสิกร ฝ่ายสินเชื่อบัตรเครดิตเขาติดต่อกลับมานะคะ แล้วก็เพื่อจะถาม ข้อมูลส่วนตัวนู่นนี่นั่นเพื่อนๆก็ตอบเข้าไปนะคะ แล้วก็ ประมาณไม่นานแล้วค่ะ ประมาณวันสองวันนะ ก็ได้รับข้อความมาว่า จะผ่าน หรือไม่ผ่านนะคะ พอผ่านแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับบัตร เครดิตของกสิกรภายใน 7 วัน เมื่อเพื่อนๆได้รับบัตรแล้วนะ เพื่อนๆก็นำมาเปิดใช้บัตรนะคะ ตามขั้นตอนตาม ใบปลิวที่ทางธนาคารกสิกรเขาแนบมาเลย นะ พอเพื่อนๆก็เปิดบัตรนะคะ ใช้รูดซื้อไปสักพักนู่นนี่นั่นนะ ปูเป้จะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์หลักของบัตรเครดิตกสิกรนะว่าทำไมถึงปูเป้ถึงแนะนำก็คือ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ บัตรเครดิตน่ะ เขาฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีปีแรกนะคะ แต่ปีต่อไปเมื่อซื้อสินค้าและบริการครบ 12 ครั้งต่อปี หรือใช้จ่ายตามที่กำหนดขึ้นอยู่กับประเภทบัตรด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆใช้ ซื้อสินค้าไม่ครบ 12 ครั้ง นะคะ เพื่อนๆก็จะเสียค่าธรรมเนียมปีละ 1,050 บาทต่อปีเลยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะรูดซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะ ไม่จำกัดนะคะ 12 ครั้งต่อปี หรืออาจจะเอาไปผ่อนสินค้าที่วงเงิน 20,000 บาท ต่อปีนะคะ เพื่อนๆก็จะไม่โดนค่าธรรมเนียมรายปี 1,050 บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่ว้าวไปกว่านั้นก็คือระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยสูงสุด 45 วัน ขึ้นอยู่กับวันที่จ่าย หมายความว่าถ้าหากเพื่อนๆนั้นนะคะ รูดซื้อสินค้าไปนะเขาจะมีวันที่บอกว่าตัดบัญชี สมมุติว่าเพื่อนๆตัดบัญชีวันที่ 20 นะคะ แล้วก็หลังจากวันที่ 20 นั้นน่ะ เพื่อนๆเขาจะเรียกเก็บเงินเพื่อนๆอีกทีก็ 45 วันนะ มันจะคุ้มมากเลย และเพื่อนๆน่ะได้บิลเรียกเก็บ ชำระหนี้มาแล้ว เขาจะบอกว่าให้เลือกชำระเงินคืนแบบเต็มจำนวนหรือขั้นต่ำ ข้อนี้ปูเป้อยากให้เพื่อนๆน่ะชำระเต็มจำนวนนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะ แล้วก็จะกลายเป็นดินพอกหางหมูทำให้เพื่อนๆเป็นหนี้บัตรเครดิตโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง แล้วก็เจ้าบัตรเครดิตเนี้ยมันสามารถเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าได้อีกด้วยนะในวงเงินของบัตร แต่ปูเป้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันแพงค่ะ ส่วนใครที่จะนำบัตรเครดิตนั้นน่ะ ไปชำระค่าสาธารณูปโภคและบริการต่างๆ ได้ด้วยนะ อย่างเช่นชำระค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าประปา ค่าอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ทางธนาคารกสิกรไทยก็ยังมีบริการรับใบแจ้งยอด บัญชีบัตรเครดิตทางอีเมลอีกด้วยเพื่อความสะดวกสบายของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เขาจะมีโปรโมชั่นไม่ใช่โปรโมชั่นสิเป็น หลักๆแล้วของเขาก็คือทุกการใช้จ่าย 25 บาทของเรา เราจะได้คะแนนสะสม 1 คะแนนเพื่อเลือกไปแลกของรางวัลต่างๆ และก็เป็นการ แลกคืนเงินสดของเราด้วยนะ แล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไร เมื่อเรารูดซื้อสินค้าผ่านบัตรค่าใช้จ่าย ทุกๆ 1,000 บาทน่ะจะมี SMS ยืนยันมานะคะ แล้วก็ยังมีข้อความเตือนชำระล่วงหน้า ก่อนวันครบกำหนดจริงด้วยนะ แล้วก็ทางธนาคารกสิกรไทยอ่ะเมื่อเปิดใช้บริการบัตรเครดิต ขอใบแจ้งยอดบัญชีบัตรเครดิตตรวจสอบรายการใช้บัตร นะคะ หรือเพิ่มวงเงินชั่วคราวนะ โดยการ เขาเรียกอะไรอ่ะ การทำธุรกรรมนี้ผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ สะดวกไปอีกนะ อย่างเขาเรียกอะไรอ่ะ เราสามารถ แบ่งจ่ายชำระน่ะ เมื่อเรารูดครั้งหนึ่ง 1,000 บาท เราสามารถแบ่งจ่ายชำระได้นะเพื่อนๆออกมาเป็น 3 งวด 6 งวดก็แล้วแต่เงื่อนไขที่เราจะใช้จ่าย กับธนาคารนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ น่าสนใจไหมล่ะ Pupe คิดว่ามันก็คุ้มนะสำหรับคนที่ จ่ายชำระตรงเวลาเราจะได้ไม่เป็นทาสบัตรเครดิตนะคะ เมื่อเรา จ่ายชำระตรงเวลา บัตรเครดิตต่างหากนะคะ ที่มันจะเป็นทาสเรา เพราะเราใช้บัตรเครดิตได้คุ้มค่านั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบนะ ก็กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ Pupe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม Pupe ขอขอบคุณมากค่ะ